ของไม่กินรู้เน่า ของไม่เล่ารู้ลืม จากประสบการณ์ตรงที่ขนลุก ไปจนถึงตำนานพื้นบ้านที่น่าสะพรึงกลัว เรื่องเล่าเกี่ยวกับผี วิญญาณ และประสบการณ์ของคนเดินป่าที่ได้พบเจอ จะถูกรวบรวมไว้ที่นี่แล้ว คุณเคยสัมผัสความหลอนด้วยตัวเองไหม หรือเคยได้ยินเรื่องเล่าจากคนใกล้ชิดบ้างไหม เรื่องราวเหล่านี้จะทำให้คุณต้องตั้งคำถามกับความเชื่อ และสัมผัสได้ถึงความน่ากลัวที่ซ่อนอยู่ในเงามืด เรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามทีมงานเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาความรู้ และเรื่องเล่าต่างๆ มานำเสนอท่านต่อไปครับ หยิบยกมาเล่าวันนี้ขอเสนอ วิญญาณในดงผีกองกอย โดย เจ๋ง คนเดินป่า ฉากเปิด ป่าละหันแห่งนี้ไม่ใช่ป่าธรรมดา ชาวบ้านเรียกขานว่า ดงผีกองกอย บริเวณต้นยางแดงใหญ่ ที่เป็นจุดหมายของเจ๋งกับนายยนในคืนนี้ มีเรื่องเล่าว่าเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณร้าย ที่ตายแบบไม่สงบหลายๆดวง กองกอยเป็นผีป่าชนิดหนึ่ง มีลักษณะรูปร่างไม่เป็นที่ปรากฏชัด แต่โดยมากจะอธิบายว่าเป็นผีที่มีขาข้างเดียว เคลื่อนที่โดยการกระโดดไปด้วยขาเดียว และส่งเสียงร้องว่า กองกอยกองกอย อันเป็นที่มาของชื่อ แถวบริเวณต้นไม้ใหญ่แถวนี้ในสมัยก่อน เป็นที่ฝังศพคนตายที่เป็นจำนวนมาก ผู้คนอพยพหนีไปตั้งหมู่บ้านที่อื่น ทำให้ที่รกร้างและต่อมาเป็นป่าไม้ขึ้นมาหนาแน่น วิญญาณที่ถูกสาปให้วงเวียนอยู่กับต้นไม้ และจะปรากฏตัวในคืนเดือนมืด เพื่อหลอกหลอนผู้ที่บังอาจล่วงล้ำ คืนที่ชะตาขึ้นอยู่กับแสงจันทร์ เจ๋งกับนายนปีนขึ้นห้างไม้บนต้นยางแดงสูงเสียดฟ้า ซึ่งนายนสร้างไว้เพื่อล่าสัตว์ป่า ท้องฟ้าคืนนั้นมืดมิดผิดธรรมชาติ แม้แต่แสงดาวก็ถูกเมฆดำหนาทึบกลืนหาย ระหว่างที่ทั้งสองกำลังผูกเปลนอน ทันใดนั้น เสียงแรกแห่งการเตือน นายยนจุดตะเกียงน้ำมันส่องทาง ส่องไปที่โคนต้นยางแดง แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเครือขรึม เห็นรอยผ้าขาวที่โคนต้นไหม นั่นคือร่องรอยของผีกองกอย มันจับสัตว์ป่ามาฆ่าแล้วแขวนไว้บนกิ่งไม้ เจ๋งเหลียวมองไปเห็นเศษผ้าเปื้อนเลือดผูกติดกับรากไม้ ราวกับมีใครเพิ่งทิ้งไว้เมื่อไม่นานมานี้เอง ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ เวลาล่วงเลยไป3 ทุ่มกว่าๆลมป่าดันพัดกระโชกแรงจนตะเกียงดับวูบ ในความมืดสนิทนั้น ทั้งคู่ได้ยินเสียง แคกแคก คล้ายเสียงเล็บขูดเปลือกไม้จากด้านล่าง ทันใดนั้นแสงจันทร์ก็สาดส่องลงมาเป็นทาง เผยให้เห็น รูปร่างของผีกองกอย ร่างนั้นสูงเกือบ2 เมตร ตัวดำสนิทเหมือนถูกไฟไหม้ ผิวหนังลอกล่อนเป็นแผ่นๆ โชว์เนื้อแดงๆ ที่มีหนอนไต่ยั่วเยี้ย ปากเป็นท่อเหมือนแมลงวัน ศีรษะเบี้ยวบิดไม่มีผม แต่มีเส้นเอ็นยึดติดกะโหลก ตาเดียวกลมโตสีเหลืองเรืองแสงเหมือนตาเหยี่ยว คอหักพับไปด้านหลังจนหน้าเห็นหลังหัว มือข้างหนึ่งเป็นก้ามปู อีกข้างเป็นกระดูกสีดำที่ยาวจนเกือบถึงดิน อย่ามองตามมัน นายยนกระซิบด้วยเสียงสั่น ขณะที่ผีกองกอยเริ่มเดินวนรอบต้นยางแดง ทิ้งรอยเท้าเป็นน้ำหนองเหม็นคลึบไปทั่วพื้นป่า การเผชิญหน้าอันน่าสะพรึง ผีกองกอยหยุดใต้ห้างต้นยางแดงตรงที่เจ๋งนอน มันชะเง้อคอที่หักพังขึ้นมา ด้วยเสียงกระดูกกระเดื่อง ก่อนพ่นเสียงแหบกระหึ่มจากช่องท้อง ให้ตาย ให้ตาย นายยนรีบควักมีดขึ้นมามันสะท้อนแสงจันทร์ ปักลงที่เปลือกไม้ พร้อมสวดมนต์ภาษาถิ่นเก่าแก่ แสงจันทร์ที่สะท้อนมีด กลายเป็นลายเส้นเรขาคณิต ลอยคว้างไปปะทะหน้าผีกองกอย มันร้องครางสะท้านป่า แล้วละลายหายไปในความมืด รุ่งเช้าที่ไม่ใช่เช้าธรรมดา เมื่อแสงแรกสาดส่อง ทั้งสองพบว่าโคนต้นยางแดงเต็มไปด้วย กระดูกสัตว์ป่า กองสุมกันเป็นภูเขาเลากา เปลือกไม้รอบห้างมีรอยข่วนลึก เป็นรอยตัวอักษรโบราณเขียนว่า ต่อไป เจออีก คำเตือนสุดท้ายของนายยนต์ผีกองกอยไม่ตาย มันแค่ถอยไปพักแรง เวลามันกลับมา มันจะโหดร้ายกว่าเดิม ปมลับของดงผีกองกอย ตั้งแต่นั้นเจ๋งไม่เคยกลับไปดงผีกองกอยอีก แต่บางคืนที่ลมพัดแรง เขามักได้ยินเสียงแคกแคกขูดขีดที่ประตูบ้าน พร้อมกลิ่นน้ำหนองเน่าโชยมาจากช่องลม เชื่อกันว่าผีกองกอยจะดูดเลือด จากหัวแม่เท้าของคนค้างแรมในป่า วิธีการป้องกันคือ ให้นอนไขว้ขาหรือชิดเท้ากันทั้งสองข้าง และอย่านอนเอาขาหรือเท้าออกนอกเต็นท์นอน บางวิญญาณไม่ต้องการแค่หลอกหลอน มันอยากให้คุณเป็นส่วนหนึ่ง ของป่าอำพราง